สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับท่าน
ค่ะค่ะพื้นที่สะเตงนอกณตอนนี้เอาสถานการณ์เรื่องของฝนฟ้าก่อนค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับตอนนี้ก็ฝนฟ้าในพื้นที่สเต็งนอกนะครับฝนก็ยังตกอย่างหนักอยู่นะครับ
ค่ะ
อย่างหนักอยู่ก็คิดว่าเห็นทางกรมอุตุเขาแจ้งมาว่าจะมีอีกสองลูกที่จะเข้ามาในอำเภอเมืองยะลาครับท่าน
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วท่านนายกคะเอ่อในส่วนของสเตงนอกมีพื้นที่ไหนที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษบ้างไหมคะณตอนนี้ค่ะ
ก็พื้นที่เฝ้าระวังก็อยู่ประมาณห้าห้าหมู่บ้านครับ
ค่ะมีหมู่บ้านไหนบ้างคะ
ที่เราต้องเฝ้าระวัง ก็มีหมู่ หมู่หกหมู่เก้าหมู่สี่ หมู่สามหมู่สิบสองและหมู่ห้าครับ
ค่ะทั้งทั้งหมดที่ท่านนายกพูดถึงค่ะเรา
ครับผม ครับ
เห็นภาพว่าท่านนายกลงพื้นที่แล้วก็เจ้าหน้าที่ของทางเทศบาลเองค่ะเรื่องของการอพยพผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็เด็ก
ครับผม ครับผม ครับ ครับ
ผู้สูงวัยค่ะตรงนี้
ครับ
ทุกหมู่บ้านที่ท่านนายกพูดถึงตอนนี้เริ่มย้ายไปที่ศูนย์อพยพแล้วหรือยังหรือว่ายังไงคะ
ตอนนี้ดำเนินการยานะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยเปราะบางนะครับผู้ป่วยติดเตียงและก็พี่น้องที่ ได้รับได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนี้ตอนนี้เราสเต็งนอกทำจุดพักพักพิงสิบสองจุดครับท่าน
ค่ะ
ครับผม
สิบสองจุดและณตอนนี้ท่านนายกอยู่จุดไหนคะ
ตอนนี้ผมกำลังจะเข้าไปที่จุดเปราะบางครับจุดเปราะบางของสเต็งนอกคือผู้ป่วยติดเตียงครับที่เรา ทำบ้านพักอยู่ที่สนามกีฬาของเทศบาลครับ
ค่ะจุดนี้สถานการณ์ณตอนนี้เป็นยังไงคะผู้ป่วยจำนวนกี่คนเจ้าหน้าที่เพียงพอไหมหรือว่ายังไงคะ
เจ้าหน้าที่ผมได้เตรียมการไว้ล่วงหน้าแล้วไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสาธารณสุข ในส่วนของความปลอดภัยนะครับและก็อาคารสถานที่นะครับตอนนี้ผู้ป่วยติดเตียงและก็กลุ่มเปราะบางอยู่ที่อาคารกกทนี้อยู่ประมาณเกือบยี่สิบ ยี่สิบคนครับ
ค่ะ
ค่ะท่านนายกคะระดับน้ำของปีนี้กับปีที่แล้วที่ปีหกเจ็ดอะค่ะที่เรามองว่าตอนนั้นคือหนักมากแล้วกับปีนี้อันไหนที่คิดว่าหนักกว่ากันคะท่านนายกคะ
ถ้าดูปริมาณน้ำนะครับผมว่า ปีหกปีปีปีที่แล้วหนักกว่า
อืม
ค่ะ
นะครับปีนี้ก็ไม่น้อยครับไม่ไม่น้อยแต่ว่าอยู่ปีนี้ตรงมันดีตรงที่ว่าเราเตรียมการไว้ล่วงหน้า เสร็จแล้วการระบายรอบแรกนะฝนมาเนี่ยชาวบ้านตื่นตัวเสร็จแล้วก็มีเวลาให้ชาวบ้านยกของแล้วก็เราก็สามารถแก้ไขในหน้างานยังได้อยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านนายกเคยพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการน้ำแล้วก็เรื่องของการดูแลทั้งเรื่องของทางระบายน้ำบ้างล่ะอะไรบ้างล่ะตอนนี้สถานการณ์มันเกิดขึ้นถามว่างานตรงนั้นเรายังดำเนินการอยู่ไหมคะ
ก็ก็ตอนนั้นนะครับเราก็ยังดำเนินการอยู่ในในเรื่องของการขุดลอกในพื้นที่ที่ ที่ยังเป็นส่วนย่อยเพื่อให้น้ำได้ระบายนะครับแต่แต่ที่ความเป็นจริงเนี่ย ถ้าน้ำปกติคือน้ำคำว่าน้ำปกติคือไม่ ไม่ได้ตกหนักหนักมากจริงๆเนี่ยผม ก็สามารถบริหารงานได้บริการคือจัดการน้ำได้แต่สองวันที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกหนักมากนะครับก็เลยทำให้น้ำจากบุรีน้ำจากโกตาก็ไหลมาเข้าสู่ในพื้นที่สเต็งนอกครับผม
ค่ะ
ค่ะ
การแก้ไขหน้างานอย่างนี้เราจะแก้ไขปัญหายังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้นะครับก็คือสองส่วนที่เราจัดการอยู่คือหนึ่งอพยพ นะครับสองเตรียมอาหารนะเตรียมอาหารให้ให้คนในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
เตรียมในพื้นที่เพื่อตอนนี้เทศบาลเมืองสเต็งนอกเราเปิดห้องครัวแล้ว
อืม
นะครับซึ่งว่ามื้อแรกมื้อมื้อเที่ยงได้ประมาณ สองพัน กล่อง ตอนนี้เริ่มกระจายลงสู่ในพื้นที่แล้วก็
ค่ะ
โรงครัวที่เราเปิดตามหมู่บ้านนะครับก็มีประมาณเจ็ดโรงครัวครับสิ่งเหล่านี้ที่ที่เราได้ดำเนินการแล้วก็
ค่ะ
การอพยพมีตลอดครับช่วงนี้เพราะว่าน้ำไหลมาน้ำเข้ามาปั๊บ ชาวบ้านก็ไม่สามารถอยู่ได้ก็โทรประสานเทศบาลเทศบาลก็เอารถไป เอารถเอาเรือนะครับเพื่อรับส่งตรงนี้ครับผม
ยังมีพี่น้องประชาชนที่ติดค้างอยู่ในพื้นที่เสี่ยงอีกไหมคะณตอนนี้
ในพื้นที่เสี่ยงนี้ก็ถามว่ามีไหมผมไม่มีนะเพราะว่าเมื่อวานเราขอให้ออกออกจากพื้นที่พี่น้องก็ อยากอยู่บ้านอีกแต่ว่าเราก็พยายามที่จะ เขา walk in มาเขาขอความช่วยเหลืออะไรมาแล้วก็ให้ดำเนินการเร็วเลยครับไปเอายกอพยพอยู่ที่ชาวบ้านว่าจะอยู่ที่ศูนย์พักพิงของเทศบาลหรือจะไปอยู่บ้านญาติครับผม
ค่ะนายกเคยมีการสำรวจห่วงก่อนหน้านี้เรื่องของผู้ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงที่ต้องมาอยู่ศูนย์พักพิงณตอนนี้ค่ะการให้ความร่วมมือเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากครับปีนี้ปีนี้ดีมากเพราะว่าเรามีการสำรวจก่อนที่น้ำจะมานี่เป็นเป็นเดือนนะครับว่าแต่ละรายเนี่ยพอถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มาเนี่ย เราจะอพยพอยู่ที่ไหนซึ่งมีสามประเภทที่เราแยกออกมาได้คือหนึ่ง
ค่ะ
ขอไปอยู่กับบ้านญาติ สองอยู่บ้านตัวเองในกรณีบ้านมีสองชั้น
ค่ะ
สามอพยพมาสู่พักพิงของเทศบาลที่ได้จัดให้ผู้เปราะบางหรือผู้ป่วยติดเตียงได้พักอาศัยครับผม
ค่ะตอนนี้ผลกระทบมากน้อยแค่ไหนคะ
ตอนนี้ผลกระทบภาพรวมนะครับในพื้นที่สเตงนอกนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่พี่น้องได้รับผลกระทบจาก จากน้ำท่วมในปีนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะท่านนายกเองคะแล้วในส่วนหลังจากนี้ค่ะพอสถานการณ์น้ำคลี่คลายในส่วนของทางเทศบาลสะเตงนอกเนี่ยค่ะเรามีการแบบช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องในพื้นที่ยังไงบ้าง
ก็คงก็คงมีเพราะว่าวันนี้ทางจังหวัดเขาประสานมาแล้วครับว่าส่วนกลางขอดูขอให้แจ้งยอดว่าตอนนี้ครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมรอบนี้เท่าไหร่อย่างไรนะครับทางเทศบาลเราก็สำรวจและก็เรามีกลุ่มเป้าหมาย ที่ที่น้ำไหลผ่านตลอดนี่เราก็สามารถมองเห็นเลยว่าพื้นที่สเตงนอกมีกี่หมู่บ้านและก็ประมาณกี่ครัวเรือนซึ่งเหล่านี้นะครับเราผมว่าให้เจ้าหน้าที่ได้สำรวจและก็เก็บภาพต่างๆที่น้ำท่วมอยู่ในขณะนี้ของเทศบาลในเขตเทศบาลสเตงนอกครับ
ค่ะท่านนายกคาดการณ์ว่าสถานการณ์หลังจากนี้ไปค่ะว่าทาง เรื่องของรถเรือหรือว่าเจ้าหน้าที่ของเราเพียงพอไหมคะ
ตอนนี้ก็ปีนี้ต้องขอบคุณทางจังหวัดนะครับทางจังหวัดเป็นอย่างมากและก็ปภและก็หน่วยชก
ค่ะ
นะครับที่เอานำรถยกสูงมามาประจำการที่เทศบาลแล้วก็ในส่วนเรือปีนี้ก็มาเร็วนะครับปีนี้ก็มาเร็วแล้วก็ในส่วนของจังหวัดที่ได้ติดตามไม่ว่าจะเป็นท่านรองทั้งสามท่านก็มาติดตามตลอดแต่ที่สำคัญที่สุดเทศบาลก็
ค่ะ
เราให้กระสอบทรายนี่เป็นเป็นเดือนแล้วนะครับแล้วก็จุดต่างๆที่เป็นปัญหาของปีที่แล้วเนี่ยเราส่วนใหญ่ก็ได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านให้ให้ขุดในให้ขุดก่อนให้น้ำได้ระบายก่อนพอน้ำลดเราก็ไปปรับพื้นที่ให้ชาวบ้านนะเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
ค่ะให้ท่านนายกฝากเบอร์เลยค่ะพี่บีถ้าเกิดว่าพี่น้องที่ดูอยู่ในพื้นที่เขตสะเตงนอกติดต่อได้ที่ไหนคะท่านนายกคะ
สุดท้าย ค่ะ ค่ะ
ครับว่าผมให้ติดต่อที่ผมเลยครับเพราะว่าการตัดสินใจมันจะได้รวดเร็วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ก็เบอร์โทรนะเบอร์โทรผมนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์แปด สองสี่ สามหกหก สามหกหกครับผม
ค่ะ
ครับติดต่อมาได้เลยนะครับทุกทุกทุกด้านนะครับเพราะว่า เราก็แบ่งชุดในการช่วยเหลืออพยพนี่ห้าชุด นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของอาหารการกินนะครับเทศบาลก็ต้องห้องครัว ที่เทศบาลนะถ้าพี่น้องสะดวกไปรับอาหารหรือไม่สามารถออกมาได้ก็ก็แจ้งแจ้งวอล์กอินมานะครับเราจะดำเนินการไปส่งครับผม
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณท่านนายกนะคะกับข้อมูลนะคะการดูแลในพื้นที่ตำบลสะเตงนอกขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ย้ำอีก